Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. You, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you.
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่ใน
ปะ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 
gmod map ผีนะครับผมไป let's go เอาละครับคุณผู้ชมอยากจะสงสัยนะครับตัวละครแต่ละคนว่าใครเป็นใครบ้างนะครับไอ้มินเนี่ยนกล้ามสุดเกย์นี่เป็นไอ้เฟรมนะครับส่วนไอ้กางเกงไอ้แมวกางเกงครึ่งตัวนี่เป็นน้องไอนะครับส่วนไอ้เอ็กซ์ลาเลนเป็นสมบูรณ์แบบมาจาก <laughs> มามาจากประเทศจีนเอาไปทิ้งจากประเทศจีนนะเออคือไอ้ฟิล์มนะครับส่วนผมเป็นมิสเตอร์บีนะครับผมไป
ไป
นี่เราไม่ได้อ่านกันหรอกเราไม่อ่านกันก่อนเหรอพี่
ฟิล์มมายังฟิล์มมายัง ไม่อ่านทั้งนั้นไปโอ้โห
ไม่ใช่ไงเปิดไม่ใช่ไง
อ้าวเป็น ไง
F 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 กด F
เอากด F กด F
โอ้โห
เฮ้ยมีโทรโข่งอะไรอ่ะ
เฮ้ยโทรโข่ง
อ๋อไม่ใช่เราเอาหลอดไฟ
มันอะไรมันจะมี jump scare
เฮ้ย โอ้ย เอาใคร
ใครตัวเหลืองคนนั้นนำ
เออ
เฮ้ยใครตัวเหลืองคนนำใครกล้ามใหญ่ไปเลยพี่
ใครกล้ามใหญ่ไปเลยมึงอะไอ้เหี้ย กูจ้างมานะเว้ย
อะไร
อะไรไปเลยกูก็อยู่พวกมึงโดนจับสแกนโดนจับสแกนเหมือนกันไอ้สัตว์
ใครกล้ามใหญ่ไปเลย
ไม่ใช่หนังเรือเราเยี่ย
เฮ้ยแหลกแหลกแหลกโหลดผีอ่ะ
moonwalk moonwalk อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ
อ่ะโอ้โห
ขวาไล่
เอออะไรอะไรโอ้ stage two
ขอ stage สอง
ยังไม่เจอผี
อะไรอ่ะ งั้นมันเจอผีเจอ stage two แล้ว
เฮ้ยเหี้ยตกใจนึกว่าแย่พวกกู
เอาไออยู่ไหนไอเอาเอาไอ
เอาไปตาย
อยู่นี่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 
เอาเอา กูมองไม่เห็นไอ้เหี้ยไอเหี้ยไอ้ไอเป็นตัวเล็กเกินกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
เราต้องไปนี่ป่ะเราต้องไปนี่ป่ะ
ไปรีบเหรอไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจจะต้องเดินนะ
อันนี้
เฮ้ย
อะไร
อะไร
อุ้ย
เอ้ยแม่ผมเดินเตะถังน้ำแล้วจะล้ม
อะไร
อ๋อ
อ๋ออุ้ยยกนี่ไงวะยกไงอ่ะ
เปิดไงเปิดไงเปิดไงเฮ้ยเปิดแล้ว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 
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
ก็ถังเลย
กดอีเปิด
ใครไปก็ไปไป
ต้องไปดีแล้ว
ไปไปไป
คนใส่กางเกงใน
แล้ว
เฮ้ย
คนใส่กางเกงในไหม
ใครเก่งไหนเปิดนำใครเปิดเก่งไหนนำเลย
เออคนไหนใส่แว่นอ่ะแว่นตาเดียวอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่กุญแจว่ะเพื่อน
ไม่มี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 
อันนี้ใช่กุญแจเหรอ
เออเรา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 ลก
เฮ้ยเดี๋ยว
ยกยังไง
อะไรอะไร
กูดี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 ยกของเบาๆอ่ะ
พี่ ยังไม่เจอผี
หลอนกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยลงไปดิ
อะไร
อะไร
ไปไปอีกฝั่งไปอีก
อะไร
ฝั่งไปอีกฝั่งไปอีกฝั่ง
เอา
อะไรอีกฝั่ง
ไอ้เสียงอะไรอะมันมีเสียงอะไรด้วยพี่
กูคือ เอ้
แต่แล้วพี่อยู่ไหนกันเนี่ย
ย อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อะไร
อุ้ยเขาตกใจเอา
นี่ห้องนี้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 
อะไรใครตายอะไร
อุ้ยมีส้มมีส้ม
นั่นน่ะ
โอ้ยมีศพมีศพ
อ่ะ อุ้ยยกได้ป่าวะ
อ้าว ยกได้ปะยกศพได้ปะ
ไม่ได้ ใช่
โอ้ยเหี้ยใครก็ไม่รู้
ใช้กุญแจห้องนี้
อะไรอะไรโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้กูตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยมีศพเพิ่มไปเยอะ
มันตายได้เฮีย
เราทำไงอ่ะเราทำไงอ่ะพี่
เดินมาสิ
อ้าว
อุ้ยเฮ้ยพี่ตูนเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิมไอ้อ้าวก็ทำไง
อ๋อที่เดิมที่เดิม
เอากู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 ลุกไม่ได้กูลุกไม่ได้
ไปฟรีมาฟรีมา
ลงไม่ได้ลงไม่ได้
โอเคโอเคโอเคมาแล้ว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 
อ๋อรู้ว่าจริงๆกูเป็นผีมา
เอานี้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  ไอ้เหี้ย
รอบเลย
เฮ้ยลูกใครเนี่ยพี่
ไม่รู้ไปเลย จริงอยากจริงๆเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เสียงเฮีย เสียงอะไร
โอ้ยอะไรแม่งมั่วหมดเลยเว้ย
ต้องลงลิฟต์ปะไม่ต้องลงลิฟต์นะเพื่อน
เฮ้ยเปิดประตูหาแม่มึงไง
งั้นไรวะไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยเปิดเปิดตู้เย็นได้
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมันเปิดลิ้นชักได้นี่ไง
อ๋อ
แล้ว
แล้วคือต้องถือไปเหรอ
เออถือไปดิกด E
เฮ้ยหัวใจ ใครอะ
Bye, have a great time.
มึงจะเอาไปไหนอ่ะพี่
ไอ้เปิดดิเปิดข้างหลังดิ
เปิดตรงไหนอ่ะเปิดตรงไหนอ่ะ
ข้างหลังมันมีข้างหลังเราเปิดข้างหลังก่อนดิเปิดได้ปะ
เนี่ยเหรอ
มึง drop กูดิ drop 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 มา drop
ใส่ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ยัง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 
ไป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 อีก
ยังยังยัง
ไปฝั่งนึง
ป้องกันตัว
เอออาวุธประกันตัวอาวุธประกันตัว
กูทุบตายอ่ะผีมา
อย่างเฮียเลย ไง นำเลยอู้เอาอู้ตัวนำดิ
อุ้ย ใครใครตัวเหลืองอะนำเลยกูนำหลายรอบแล้ว
ไป
กูไม่เคยเห็นมึงนำเลยเฟรม
เฮ้ยเสียง เสียงอะไรอยู่นอก
ไม่เป็นไรกูมีอาวุธกูไม่กลัวหรอก
เสียงอะไรอยู่นอก
อะไรอะไรอะไร
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้ยไอ้เหี้ยดักฆ่ากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไปหากุญแจดิกุญแจอยู่ไหน
อันนี้รูปอะไรใครเนี่ยอุ้ยแล้วโดนมีคนขีดค่าออกพี่เป็นไรอ่ะ
อืม ไหนไหนไหน
เป็นโควิดเหรอ
อ้าวโควิด
ไหนเฮียไม่ไม่เอียดแค่นี้หมายเลยเฮีย
โอ้ย เออ
มีอะไรเขาเนี่ย
อืม
เปิดมันมีอะไรห้องเนี้ยมันมีอะไรก่อน
เออมันมีครีมตัดเล็บด้วยเราไปหามันมีครีม
เออ อุ้ยนี่นี่รูปรูป
โอ้ยโอ้ยลูก
อุ้ยฉลาดฉลาดฉลาด
ไอ้เชี่ยแม่งอัจฉริยะว่ามึงอ่ะ
ไป
เออ เอ้ยมันเป็นเหี้ยเขาถาม เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
ไปป้องกันตัว
เอ้ยมึงอย่าตีดิ
เขา เขาหัววิตามินเขาหัววิตามิน
อุ้ยไม่เสียงอะไร
โอ้ยแล้วผมติดอะไรผมติดอะไร
อะไรอะไรอะไร
ช่วยผมด้วยช่วยผมติดผมไปไม่ได้ผมตาม
ที่อะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วย
เอ้า เนี่ย
พี่ช่วยพี่ช่วย
อุ้ยติดจริงติดจริงพี่ออกไม่ได้ออกไม่ได้เอ้าติดอะไรเอ้ยเสียงอะไร
เอา
ออกไม่ได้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 
ออกแล้วเนี่ยเอา
เดี๋ยวพี่ช่วยดิอ๋อเดี๋ยวกำลังจะทุบเลยอ่ะ
น้องหน่อยกูว่า
กลัวอะไรกูทุบเองเอากูติด
กูติดทางอ่ะ
คลิปยังไม่ถึงสิบนาทีเลยเสียงแหบนะ
ไปถังกูถังกู
จริงๆข้างนอกก็มีอีกนะ
มาดิมาดิ
อาวุธประกันตัวไอ้เหี้ยอาวุธร้ายแรงกันแล้วเพลไปแล้วสี่คนนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่มีหรอกกูว่าไข่นี่แหละดูทรงอ่ะ
เฮ้ย
เปิดเรียบร้อย
เออเนี่ยเรียบร้อย
อ๋อนี่ไงเปิดพลังงานนี่ชัวร์
เปิดเลย เปิดเลย
กูเปิดปุ๊บมันต้องมาแล้วแน่เลยอาวุธฟิล์มฟิล์มถืออาวุธฟิล์ม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมีไฟแล้วเว้ยมีไฟเว้ย
ฟิล์มถืออาวุธวุธถือถืออาวุธไว้ถืออาวุธไว้ก
อ๋อูไปลิฟต์ไปลิฟต์ชัวร์ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
มันเจตะกี้นี่แหละ
จริงไม่หรอก
กูมันต้อง เออเปิดลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดลิฟต์
ไม่มีหรอก
ไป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  อ้าวไปแล้ว
แต่ก็ถังไปเลย
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ my god
แล้วแล้วผีมันนอนอยู่ชั้นล่างอีกแล้ว
วาย
เอาสวัสดีครับ
เอฟอันเนี้ยโอ้โหเจ็ดศูนย์
stage ศูนย์อ้าว
อ๋อ ชั้นมันเป็นชั้นเปล่าเต้นเนี่ย
อ๋อเป็นชั้น stage อะ
เออก็เปิดดิก็เปิดดิตูนก็เปิด
ไปตามงามแล้ว
ไปไปไป
ในห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้แดง
กูไม่นำทางนั้นแต่ตากล้องตาย
โอ้โห
อ๋อไปทางอ้อมมาพวกมึงมา
เอ อ เอ
เป็นบล็อกไงอ่ะ
อ เอ
ไปเนี่ย
อ เอ
โอ้ยถัง
อ อันนี้คืออะไรเนี่ย
กดไม่ได้
สวิต
กดไม่ได้ เออมันกดไม่ได้มันพัง
เอ อ
อะไร
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้
ต่อไม่ได้เหรอ
แจ้งทำเนี่ย
ต่อไม่ได้เหรอ เอาต่อไม่ได้เหี้ย
Bye, have a great time.
รอกูด้วย
ไปดิ
กล้ามใหญ่กันเกินนะบังอะเดินไม่ถนัดนะพี่
อะไรอะ this way out here
ต้อง ใช้คีย์การ์ด แซ่เป
อ๋อตรงนี้ต้องใช้คีย์
นู่นกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงเปิดประตูจากทางนู้นไปไปไป
ไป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 
ถังสีแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เออ
มันจะทุบหัวกันตายนี่แหละประเด็น
พี่ตกพี่ตก
โอ้ยกูตื่นเลยเจอ
เปิดเพลงเลย
อุ้ยกล่องกุญแจ
ไอ้คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด
เฮ้ยคีย์การ์ด
คีย์การ์ดไงไงไป
ไปไปไอไปไอ
มึงนำกูหน่อยดิกูกู
โอ้กูพูดไม่ออกเลยคลิปนี้แม่งเจอช็อตนั้นไปกูสติแตกหมดแล้วไม่ใช่อันนี้แหละ
ไอ้คนนำเดินไปไหนแล้วไม่รู้อะ
เออ
ไปไหนไอ้
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ นี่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 
นี่ตกใจใครเนี่ย
อืม
เออสวัสดีครับว้าอะไรเนี่ยโอ้ยกูเกือบตกใจสัตว์
แม่งไอ้เหี้ย
ไปแผนที่แผนที่
ให้คำใบ้กูให้ดีๆก็ได้
แผนที่แผนที่แผนที่
เฮ้ยมันมีเลข
โอ้
โอ้ มี password
ยแม่งเอ้ ยอ๋อมันเราอาจจะต้องไปแต่ละจุดนะแล้วไปหาโค้ดมาใส่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ว่าไอ้ตรงคุกอะข้างหน้ากูเห็นมันมีเลขสามอยู่อะต้องมีสามแน่นอนด้วย
แล้วพี่ดูดิมนุษย์ต่างดาวเขากำลังเดารหัสอะ
ฮะ
ไปแล้วกันจากกูแล้วไป
ใช้ใช้ไอคิวแบบระดับหนึ่งล้านหนึ่งล้านไอคิวอะ
ต้องมีสักเลขแหละเลขสามใช่ไหม
ไปฟังอ่ะ
ไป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 ไอ้เหี้ยค่าสติกูลดมากตอนเนี้ยกูไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะเลยอะบอกนะคุณผู้ชม
ไปฟังไปฟัง
สติและชีวิตจริงอะ
ค่าสติในชีวิตจริงอะตอนเนี้ยลดแบบวาบเลยอะ กลัวจัดอะกูกลัวจัดอะตอนเนี้ยคือถ้าเกิดเจอช็อตนี้กูนี่
มันเป็นแบบ ผี
ไม่กล้าไป
เอสซีแบบรวดเร็วเลยนะเว้ย
มันเป็นผีเอ็นพีซีอ่ะ
คนลุกอะผม ผมขนลุกอะ
เออ
เออโอ้โหแม่งกี่ไกลไหม
ก็แค่เกมที่ต่างจาก Roblox แค่นิดเดียวอะ
หน้ากูกระบอกอีกอะมันไม่เหลี่ยมอะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ควาย
ขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ โอเคเรียบร้อยไป แล้วก็ไปห้องอีกห้องนึงโอเคไปเดี๋ยวแล้ว
ปิดก่อนปิดก่อนพี่ปิดก่อน
ปิดยังไงแล้วปิดไม่ได้
ต้องให้คนเปิดกดตีพี่
อ๋อ
ห้องนี้เราเปิดห้องนี้
ไหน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 
แน่แน่มีผีแน่
เออเอากรีดไปก่อน
ขวาน
อุ้ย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 ขวานกลัวไหมอะ ขวานที่อะไร
จอบพิเศษจอบพิเศษ
จอบที่อะไรเหี้ย
ติดติด
ติดติดติดอ๋อ
อะไร
ผมผีเขาจะฆ่าผมพี่
พังหมดอะ
ฮะ
เฮ้ย มาแล้วพี่
มาแล้ว
เอฟ บี ไอ เอาไม่ได้
ไปไปบุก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  บุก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 
เสียงอะไร
ไม่เปิด
เอามาว่าเอาไงเหี้ย
มันมาแน่
เออ
ๆไปไปไหนไปไหน
กูไม่
ใครปิดไฟ
มันปิดหมดเลย
ใครปิดไฟ ปิดไฟไม่ได้กลัว
มึง
อะไร
ไอ้เหี้ย ดีแล้วกูปิดตา
แต่ไม่ได้ติดหู
เอาแล้วจับพวกกูแยกกันอีกอะ
ไม่ไอ้ไปไปคนเดียวไอ้ไอ้อยู่ในห้องนั้นคนเดียวไอ้
เอาได้เอาได้ ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มาปิดตากูแล้วก็หัวเราะใส่กู
โอ้คาติกู โอ้
พี่ดูมิตรมิตยืน
เออ
แม่งหัวเราะให้กูตายใจแล้วก็มา jump scare กู
ตรงนี้จะเป็นห้องลับแน่ๆเลย
เฮ้ยมันมีมันมีเลือดขึ้นอ่ะไอ้เลขหนึ่งนี่ไงเนี่ยเลขหนึ่ง
เออ
เฮ้ย
แปดหนึ่ง
ตุ๊กตาหูดู
อะไร
เฮ้ยสามแปดถึงจริงด้วยเห็นไหมนาฬิกาชี้กูเดาถูก
เลขเลขหนึ่งก็เลขอะไรอ่ะ เออ
เออเอามันมีเอามันมีสี่เลขเหรอ
ใช่
เราก็เดาไง
เออเดาแม่งเลย
เฮ้ยไปเดาเลยไปเดาเลยเดาเลยเดาเลย
แล้วมึงต้องเขียนสามแปดหนึ่งก่อนดิสามแปด
สามแปดหนึ่ง
เออสามแปดหนึ่งสามตัวได้
สามหนึ่งแปด
ไอ้พี่
สามแปดหนึ่ง
พี่ดูไอ้พี่พี่พี่ดูไอ้พี่เฟรมไอ้เรียงหมดทุกคนอ่ะ
ก่อนเลย
หนึ่ง
พี่ดูพี่ดูมิสเตอร์บีแล้วดิ
แปดหนึ่งสาม
ติดติดลบอ่ะพี่
แปดหนึ่งสาม
ตีหัว
อ๋อนี่ไงมันเรียก A B C D E ไง
ก็คือเราต้องไปหา A ก่อนไอ้ที่เราหาสามมันคือ C แล้วก็ B แล้วก็ D คือหนึ่งแล้วก็ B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  คือแปดป่ะ
หนึ่ง แปดสาม
ไอ้เหี้ย
สอง สองหนึ่งแปดสาม
เออ
เฮ้ย
อะไร
อ๋อนี่ไง
ต้องถูกเหรอ
อะไรอ่ะ
อีกโอ้โห
เฮ้ย
ก็มาทำ
สมการนี้อะไรเนี่ย
Five minutes later.
เหลือยี่สิบสี่วะ
ไหน
ถ้ามึงยังไม่เลิกล้อหลอกนะ
ห้องประกาศเนี่ยมันมีเลขมอนนี่
<laughs> มึงไปดูเลขตรงไหนวะ อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยก็เริ่มจากหวายเลยก็ ไล่ไปดีเป็นพายพายเท่าไหร่สามจุด หนึ่งเจ็ด
เหี้ยแปดห้าสามหนึ่ง
สามจุดหนึ่งเจ็ดลบสอง
อะไร
มาแล้วมาแล้วไงพี่
มาแล้วไง
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ไอ้เหี้ยโดเรมอนแน่เลยมาจากลิ้น
ต้องมั่วถูกเฉย
อ้าวมูมั่วเลขอะไรวะ
มั่วเลข แปดห้าสามหนึ่งนี่นี่นี่ห้องนี้
เฮ้ยอะไร เฮ้ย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 มีผีอย่างนี้ได้เหรอเอาวันนี้ครับโอ้โหเอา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 
เอ้ยทุบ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 มาดิมาดิ
เอาจุกกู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 จุกเอาเอาเออเออเออ
เชี่ยเจ๋งว่ะ
เออ
เชี่ยเป็นเอเลี่ยนเชี่ยเอเลี่ยนเชี่ย
เอ อ เอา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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอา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 เฮ้ยเฮ้ยเอาปืนที่ไหนวะ
นี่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 ห้องนี้ห้องนี้ไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ไอ้สัตว์กูไม่กลัวแล้วกูไม่กลัวแล้ว
ไหนไหนเชี่ย
อ้าวกูไม่กลัวอะไรไอ้สัตว์มาดีเหี้ย
นั่นมันก็ตายดิกูช่วยไหม
ไอ้โดนถือกุญแจไอ้เดินถือกุญแจไว้หลังเดี๋ยวพวกกูนำเองพวกกูมีปืนอะไรไอ้
อ่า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 
หยดคนเดียวนะพี่
อ้าว
เชี่ยที่ที่หยดมีพระเอกหน้าตาเหมือนเหี้ยเฟรมไม่
นี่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 
เฮ้ยมาเยอะมาเยอะยิงเออ
อยู่เลย
นั่นเดียว
ตายเลย
เดียวนั่นเดียวไอ้ไอ้เล็กตาย
เฮ้ยไขได้ไขได้ไขได้ไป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 
ไม่กลัวแล้วยิงหมดอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยล็อกอยู่
โอ้โห
ยิงดิ
โอ้โห
นี่ยิงพังเลยตัด
โอ้โหกูว่ามันต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยมาไอ้สัตว์กูพร้อมลั่นนี่เฮีย
ข้างล่างไปไปข้างบนมันมีกุญแจห้องที่ล็อกอยู่อะไปไปคนมีกระสุนนำเลยมีมีปืนแล้วความสติเพิ่มสูงไงไอ้เหี้ย
กูกูยังสติลดอยู่กูกลัว jump scare ไอ้เฮีย โอ้กูห้องนี้นะมันต้องมาแล้วล่ะไอ้เฮีย jump scare
ไปไปไป go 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 go
ไปพี่
ตำรวจตำรวจ
ลาลาช่วยกันหันซ้ายขวา
เอ อ รับเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไป
โอ้โหเฮียอะไรห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่ะ สบู่ไหม
เฮ้อ รับตา เฮ้อ
เฮ้ยนี่ไง
อะไรอะ
นี่นี่นี่
โอ้ มึงแม่งทางซุกซิกซุกซนไอ้เหี้ยดมตูดไอ้เหี้ยเฟรม
เอา
<laughs> เออกูต้องเป็นช่องแอร์นี่เนี่ย
แล้วเราจะขึ้นไปไงกล่องเหรอพี่กล่องกล่องกล่องไงกล่องไงดันกล่องแต่ก็ขึ้นกล่องไม่ได้อยู่ดีอะ
ฉลาด
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่อัจฉริยะ
อ๋อนี่นี่มาแล้ว
มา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 
อ๋อเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อะไร
ไม่ดับ
หมายแล้วหมายแล้ว
ไอ้แล้วปิดตากูอีกแล้ว
ขำขำ
เออ
จำสแก
ปิตา
เออเออ
ฮึบ
กลับมา
ปึ๊บ
ฮึบ ฮึบ แล้วครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ gmod แบบผีในวันนี้บอกเลยนะครับว่าแม่โคตรดีอะไรแบบ jump scare เยอะแบบไม่ได้เยอะสิมาเจอไปสองช็อตก็หัวจะจะวายหมดแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมไม่จะไปคลิปอะไร <laughs> Let's go ฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย